สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNGYUT Channel นะครับผม โอเคครับผมวันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่ในเกม Line Ranger นะฮะ ซึ่งเรามาอยู่ใน ไอ ดี สอง นะครับผมอ่าวันนี้นะครับผมเรามีภารกิจนะครับผมที่จะต้องมาเปิดหาเกียร์นะครับผมเป็นเกียร์ชุดธาตุน้ำนะครับผมซึ่ง ค่า status ของมันเนี่ยดีมากๆเลยนะครับผมก็ เราไปดูภารกิจที่เหลือของมันกันก่อนนะครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้นะฮะ ก็ภารกิจเกียร์เนี่ยผมเปิดไปแล้วทั้งหมดนะครับผม สิบครั้งนะฮะ ก็เหลืออีกเอ่อยี่สิบครั้งนะครับผมอ่าผมเปิดทั้งหมดแล้วสิบห้าครั้งนะดูผิดนะตรงนี้นะเปิดไปแล้วสิบห้าครั้งนะครับผมเราก็เหลืออีก ยี่สิบครั้งนะครับผมแต่นะครับผมแต่ผมจะเปิดวันนี้เนี่ยผมกะว่าจะให้มันถึงการันตี ยี่สิบห้านะครับผมอ่าก็ จะมาเปิดแค่สิบครั้งนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดมันเกลือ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  เกลือจัดจัดนะครับผมผมก็จะ เดินทางต่อไปนะครับผมให้มันถึง จุดสุดท้ายของมันนะครับผม โอเคครับผม เราไปเปิดกันเลยฮะ เอาง่ายๆนะช่องลุงเนี่ยไม่พูดเยอะนะครับผมเปิดเลยครับผมเออมันเพิ่มโอกาสใช่ไหมเราก็กดเลยฮะอ่า วันนี้เรามาในเวอร์ชั่นภาษาไต้หวันนะฮะ ก็ไม่รู้ครับผมเปิดภาษานี้มันออกมันออกดีออกบ่อยแล้วก็ออกเยอะมากๆเลยนะครับ เลยนะครับเลยนะครับเออก็ยังไม่มานะฮะ โอเค ไปกันต่อครับผมป้าบก็ให้ มาครับผม โป้งป้างโอ้โหแหวนครับผมโอ้โหครับ ยังไงฮะเนี่ยโอ้ยรองเท้าโอเค โอเคครับผม สองครั้งกับความเกลือไปกันต่อฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอโยกได้ไหมมันโยกได้ไหมเนี่ยมันโยกไม่ได้ฮะสลับสลับก่อนอ่ะสลับไปสลับมานะฮะสลับไปสลับมาแล้วก็กดเลยครับโป้งป้างครับผมนี่ มาดูกันครับผมว่าจะได้หรือเปล่านะฮะ อือหือโอ้มันเป็นชุดโอเป็นไหครับผมคาถาก็มาครับหมวกปีกเมฆก็มาเอ้ามาแล้วครับผมหนึ่งดอกเน้นๆครับผมก็ครั้งที่สามนะได้มาแล้วครับผมหนึ่ง หนึ่งชุดโอ้โห มาสองครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อ๋ออันนี้ จะดีใจทำไมครับมันเป็นเกียร์หกดาวครับอันเนี้ยโอ้โหครับได้เกียร์เจ็ดดาวหนึ่งนะครับผมเป็นเกียร์ธาตุน้ำนะฮะแล้วก็เกียร์หกดาวมาหนึ่งนะฮะโอ้โหดีใจไปหมดนะนึกว่าได้เป็นเกียร์เจ็ดดาวนะดูไปดูมาเฮ้ย มันเกียร์หกดาวนี่ว่าโอเคแต่ก็ได้มาชิ้นหนึ่งแล้วนะครับผมกับการชิมรางเปิดไปสามครั้งได้มาหนึ่งชิ้นเนี่ยฮะโอ้โห ครั้งที่สี่กดไปครับโอ้โหหนึ่งดอกป้าบเขาให้โอ้โห ปื๊บเขาให้โอ้โห เอาละดิเอาละสิขอสักสองชิ้นระหว่างทางสิครับ ไปกันต่อครับเดี๋ยวผมสลับสลับกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะฮะไปครับผมจังหวะนี้ครั้งที่ห้านะปราบเขาให้ มาถ้าเกิดผลประกอบการดีเราก็จะหยุดเปิดนะครับผมอ่าโอ้โหเป็นชุดนะครับผมแต่ไม่ใช่ชุด แต่ไม่ใช่ชุดธาตุน้ำครับผมโอเคไปกันต่อ ไปกันต่อครับ ไปกันต่อครับ อือครับโอ้โห อะไรกันเนี่ย เอาละครับผมไปกันต่อนะฮะจังหวะนี้ผมขอสลับนะสลับปั๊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 บสลับนะแล้วก็กดเลยฮะก็ได้มาแล้วหนึ่งชุดนะครับผมโอ้โหแบบ มาแบบงงๆครับผมเปิดไปสามครั้งออกมาหนึ่งชุดเลยครับผมชุดธาตุน้ำปั๊บเข้าให้โอ้โห ความเกลือจงบังเกิดความเกลือจงมาเถิดความเกลืออยู่ที่ไหนเถิดโอ้โหครับโอ้โหครับผม ก็ยังเกลือต่อไปนะครับผมชาวเกลือไปฮะ ปั๊บโอ้โหครับมาสักทีเถอะครับ มาสักทีเถอะครับโอ้โหครับ อือหือกันเลยทีเดียวฮะโอ้โหเรียบร้อยนะตอบกี่ครั้งแล้วครับผมเรามาดูกันนะฮะ ปั๊บเดี๋ยวขอกดรอบนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่ากี่ครั้งแล้วนะฮะ คาถา ไม้กวาดนะเมื่อกี้โอ้โหชุด เอามาอีกแล้วครับสองชิ้นโอ้ my god สุดยอดนะฮะคือ อะไรจะดวงดีขนาดนั้นแล้วก็ภาษาไต้หวันนี้อะไรมันจะ มันจะออกดีขนาดนี้โอ้โหเกินไปก็ออกดีเกิน โอ้โหครับมันยังไงครับเนี่ยกี่รอบแล้วฮะป้าบกดโอ้โหโอ้โหตกใจฮะอันนี้เป็นเกียร์หกดาวนะครับผมเกียร์หกดาวอาวุธนะครับโอเคโอเค ไป ไปเราไปดูกันฮะว่าโอ้ยังโหยังถือว่า เราบรรลุเป้าหมายเลยนะครับเนี่ย ยี่สิบสี่ครั้งนะเดี๋ยวเราเปิดอีกครั้งหนึ่งนะเออเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมขอสลับแบบ สลับแบบปิ้งปังปิ้งปังก่อนนะครับผมปิ้งปัง ปิ้งปังนะครับผมกดไปเลยฮะ อือหือแหวนครับ กระเป๋าอือหือโอ้โหอือหืออาหาไม่มาทีนี้เราไปเปิดกล่องกันนะครับผมเราไปเปิดกล่องการันตีกันนะครับผมกล่องการันตีตรงไหนนี่ตรงนี้ภารกิจนะเรียบร้อยนี่มาแล้ว มาครับผมก็ตามสูตรนะ มันเป็นเกียร์เจ็ดดาวแน่นอนหนึ่งชิ้นนะผมขอเนี่ยเป็นธาตุน้ำนะครับผมเออผมไม่ขออะไรอีกเลยนะ ผมจะมา อ่าท่องคาถาประจำช่องนะครับผม โอม เจียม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  บ้าโอ้โหเป็นธาตุไม้ครับมือคาถาประจำช่องใช้ไม่ได้ผลนะครับผมเป็นธาตุน้ำมาสองเป็นธาตุไม้มาหนึ่งเนี่ยเปิดไป เอ่อสิบรอบนะครับผมโอ้โหสิบรอบ สิบรอบได้เกียร์เจ็ดดาวมาสามชิ้นเกียร์หกดาวสองชิ้นนะฮะก็ใช้ได้ครับผมโอเค ก็ได้อยู่นะครับอ่าเกียร์ก็ค่อนข้างจะแรเลยนะครับผมรอบนี้เนี่ยถือว่าเด็ดจัดเลยนะครับผมเกียร์ในรอบนี้ก็ พอแค่นี้นะครับผมก็เปิดกาชาเนี่ย ผมจะแบ่งเป็นการเปิดแบบนี้นะครับผมคือรอเพิ่มโอกาสชิ้นไหนที่เราอยากได้แล้วค่อยมาเปิดนะครับผมผมจะไม่เปิดแบบ มุทะลุดุดันเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับผมก็ ยังไงก็ถ้าเกิดอยากให้ ลุงเนี่ยมีกำลังทรัพย์มีทุนทรัพย์ในการเอ่อ มาเปิดกาชาเติมรูบี้นะฮะแล้วก็ มาเปิดกาชาให้น้องๆได้ดูน้องๆได้ชมน้องๆได้ฟังเนี่ยก็ขอให้น้องๆทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์นะครับผมแล้วก็กด Subscribe นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนจากคลิป LUNGYUT Channel นะครับผมก็โอเคครับผมยังไงวันนี้ลุงยุทธก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย